คำเตือน บุคลิกลักษณะของพิธีกรรายการปลาช่อนลุยสวน เป็นเพียงการแสดงเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า เจ็ด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราสยามไบโอเทค ปุ๋ยของเกษตรกรไทย มืออาชีพ สยามเซเลบคลินิก สวยเซเลบที่ซีคอนสแควร์ ชั้น สาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับพวกเราสามคนรายการปลาช่อนลุย
ปลาช่อนลุย
ลุยสวน
สว
สวนครับ
นค่ะ
นี่เทปที่สองแล้วพี่แต่งไม่มาอีกแล้ว
โอ้ยหลั่นล้าดีมากค่ะรู้สึกดีค่ะ
ใช่
เห็นไหมก็เป็นอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะพวกพี่รู้สึกไง
อืม
ก็รู้สึกดีเหมือนกัน
วันนี้ยังแต่งไม่มานะคะ
มีอะไรจะบอกถึงพี่แต่งบ้างไหมคะ
ก็อยากอยากให้กลับมาเร็วๆมากเลยอ่ะไม่จะไม่มา
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้หญิงนุ้ยนะคะ จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปสู่กรุงเทพมหานครเมืองแห่งแฟชั่นค่ะ
ฮะ โอ้อยากไปอยากไปอยากเข้ามานานแล้ว
เฮ้ย
ทำไม
อยากไปอ่ะ
มินอยากไปไหนกรุงเทพอ่ะ
ใช่
น้องมีนอยากไปเนี่ยไปดูคิงคอง
ที่ไหน
ที่ไหน
ผาตาเอ
โอ้โห มันเก่า
อนี่นี่
เธอ
มาก
แต่พี่เก่งอยากไปไหน
ล่ะเธอเธอ
เดี๋ยวไปราชประสงค์
ไปทำไม ว้าย
แล้วอะไรเนี่ย
ไปไหว้พระพรหมไปไหว้พระพรหม
ไปไหว้พระพรหมเออไหว้พระพรหม
อ๋อ
เอราวัณนะคะณจุด
ไม่ต้องเรราวัณ
ตกใจหมด
นั้น
นะ
แต่ไม่ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราสามคนจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปกรุงเทพจริงๆค่ะเพราะ
ไปไหนคะ
เหรอ
ไม่เอาเหมือนครั้งที่แล้วนะบอกพาไปกรุงเทพกรุงเทพพอไปถึงก็แบบเออไหนไม่เห็นมีเลยคิง
อะไรก็ไม่รู้อ่ะ อันนี้ขอเป็นไฮโซขอ
อ่ะ
คองไม่
เป็นอะไรแบบ
จริงๆ
เห็นมีตึกเลย
ครั้งครั้งนี้ไฮโซจริงๆค่ะคุณผู้ชม
สบาย
พวกเราสามคนจะพาไปกินหรูอยู่สบายค่ะแล้วก็ไปดูอะไรที่มันสวยๆงามๆที่เหมาะกับใบหน้าของพวกเราค่ะ
เอา โอ้โหเยี่ยมมากเชื่อได้จริงๆเออ
แน่ใจนะว่าจะไม่หลอกดาวอ่ะ
ไม่หลอกค่ะ
เรียกว่าช่วงนี้เป็นปรากฏการณ์พิเศษนะคะนอกจากที่พี่แต่งแต่งหายไปแล้วเนี่ยความเป็นอยู่ของเราก็ดีขึ้นเราจะไปในสถานที่ที่ดีขึ้นสบายขึ้นนะคะน้องมินอ
อืม เออ
อืม
ยากบอกว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยพี่แต่งแต่งไม่ต้องกลับมาก็ได้นะคะ
ตายละแกรู้แกคงดีใจเนาะ
<laughs> ใช่
แต่ว่าถึงยัง
อุ้ย
<laughs>
ไงนะคะพี่แต่งก็เป็นไอดอลของน้องมีนเสมอ
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
<laughs> เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเรากำลังเดินทางไปเดี๋ยวยังไงตามพวกเราไปเลยนะคะ
อ่ะ เอารถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวซ้า
<laughs>
ยรถเลี้ยวขวา
โอ๊ย
รถขึ้นเนิน
ดิฉันยังกำลังงงกับตัวเองว่าทำไมต้องทำตามมุกของนางอะค่ะ
เอารถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวา
ไปพอแล้ว พี่นุ้ยคะ
ทำไมคะ
แน่ใจเหรอคะว่านี่กรุงเทพ
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพด้วยแล้วดูนะกรุงเทพตึกราบ้านช่องมันอยู่
ใช่
คือ
ที่ไหนตึกศรีวิไล
เออ
ไม่ต้องพูด
เมือง
ไหนลิฟต์
มากอันนี้เขาเรียกว่าชานเมืองค่ะคุณผู้ชมตาย
ฟ้า
อ้าวแล้วไหนบอกจะพามาเที่ยวกรุงเทพมา
ตาย ก็กรุงเทพนี่ไง
จะไม่ได้ไม่ได้จะมา คือเบื่อสวนแล้วพอแล
กรุงเทพนี่ไงถามถาม
้วจะขึ้นลิฟต์จะแบบไปดูคิงคองเข้าใจไหม
ถามถามถามพี่อ้าว
พี่กรุงเทพปะคะนี่พี่กรุงเทพปะคะทำไมไม่ตอบพี่คะ
ไปแล้ว พี่คะ พี่คะ พี่จะไปไหม พี่จะไปหรือเปล่า
ตอบ อ้าว
อ้าวตายเลย
พี่
ตายแล้วตาย
กรุงเทพปะคะ
คุณคะ
ตาย
พิธีกรของเราบ้าไปแล้วค่ะ
อยากไปกรุงเทพจัด
อยากไปกรุงเทพพามากรุงเทพแล้วก็ยังไม่เชื่อว่าที่นี่คือกรุงเทพ
ก็ไม่เชื่อมันไม่น่าจะใช่ไงพี่หนุ้ย้
โอ ก็มากรุงเทพไปเร็วเดินตามมา
พามาบ้านตัวเองหรือเปล่าเนี่ย
กรุงเทพกรุงเทพ
ปลาช่อนลุยสวนปลาช่อนลุยสวน
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราสยามไบโอเทค ปุ๋ยของเกษตรกรไทย มืออาชีพ ว้าว สามร้อย บาท ไอ พี แอล ลดฝ้ากระสิว และออกซิเจนแมสเพิ่มความชุ่มชื้น ที่สยามเซเลบคลินิก ซีคอนสแควร์ ชั้น สาม
เราพาทุกคนมาที่ลำไทรฟาร์มค่ะ อยู่ที่หนองจอกนั่นเองนะคะ
ครับ
แล้วก็ที่นี่นะคะ เป็นสถานที่ที่เพาะเลี้ยงพันธุ์สัตว์ปีกสวยงามทั้งหมดทั้งสิ้น
ครับ
จริง ๆ แล้วเนี่ยสัตว์ปีกสวยงามเนี่ยเราหาดูได้ยากมากเลยในกรุงเทพ
ค่ะ
อย่างเช่นอะไรคะ
กินนารีค่ะ
อุ้ยอย่างเช่น
แมวน้ำครับ
อุ้ยสัตว์ปีกทั้งนั้นเลยค่ะคุณผู้ชม ไม่ล่ะค่ะที่นี่เป็นสถานที่ที่เพาะเลี้ยงพันธุ์สัตว์ปีกที่เป็นพวกหงส์
ฮะ
พวกนกสวยงามต่างๆเลยเอ้ยนะไปเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะ
ตายละ
ตื่นเต้นจังเลยจะได้เจอหงส์
หงเหรอคะ
พงเลยพี่นุ้ย
จานทรูวิชั่นค่ะ
โอ้โหจัดไปด้วยที่นี่เขามีอะไรพี่
ดู มีก็มีรายการดีๆอย่างเราไง
อ่ามีการ
อุ้ยเดี๋ยวนะคะ หลากหลายผู้คนเข้ามาเยี่ยมที่ลำไทรฟาร์ม
ใช่
รายการเราก็เป็นอีกหนึ่งรายการค่ะที่เราจะไม่ใช่เราจะไป
ตรงกับคอนเซปต์ครับ
คอนเซ็ปต์เราก็คือว่ารายการอื่นเขาไม่
รายการที่
ไม่มี
ไป
ไม่ไป
ไม่
กันค่ะ
กันใช่
ไปกันค่ะ
เราก็ค่ะ
<laughs>
อุ้ยคุณสรพงษ์เฮ้ยพี่หนุ่มแม่ม
เออ เออไม่มีเคยรายการไหนเคยมา
ไม่มีรายการไหนเคยมาเลยค่ะที่ลำไทรฟาร์ม สวัสดีคุณพี่ก่อน
อ๋อพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณพี่ธานีแล้ว
ค่ะ
ครับ
ครับ
นะคะ เดี๋ยวถามคุณพี่ธานีก่อนเลยว่าที่มาที่ไปของการทำฟาร์มหงส์นี้ทำได้ยังไงอะไรยังไง
ใช่
ใช่ค่ะ
ครับก็เริ่มต้นมาจากอ่าพ่อของพี่เนี่ยเขาชอบเลี้ยงสัตว์แปลกๆที่สวยงาม
ค่ะ อืมค่ะ
อ๋อ
นะครับเมื่อประมาณสักสิบสองปีที่แล้วเนี่ย
สิบสองปีที่
อืม
ครับได้เริ่มเอาหงส์มาทดลองเลี้ยงนะครับ
แล้ว
อืมค่ะ
กับ เป็ดสวยงามแล้วด้วยความศึกษาอ่าข้อมูลเกี่ยวกับหงส์ดำโดยการสังเกตและจำสังเกตและจำ
อ๋อฮะ
นะครับก็ใช้เวลาในการเลี้ยงประมาณสองปีแรกเนี่ยก็ได้ผลผลิตมาเป็นลูกหงส์เกิดขึ้น
อืมค่ะ
อ๋อ
อืม
ครับ
ผมบอกผมก็ featuring กันเอง
อ่ะก็ก็เขาก็ทำกันเองนะ
มันบินไปบินมาแล้วออกลูกมั้งคะ
<laughs> ไม่ใช่ก็เออก็อยากรู้
ครับเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ลองผิดลองถูกในการพัฒนาให้ได้ผลผลิตมาก
อ่า
อืม
ขึ้นมากขึ้นหรือให้เขาเสียหายน้อยลงเนี่ยก็
อืม
อืมค่ะ
ตอนนี้ก็สามารถที่จะให้ความรู้กับคนที่สนใจได้
อ๋อคือ
ซึ่งจริงๆ
ครับ
ลอง
แล้วเนี่ยคือในส่วนของหงส์เนี่ยเป็นเป็นมันมีต้นกำเนิดมาจากจากไหนครับ
ครับถ้าหงส์ดำเนี่ยถิ่นกำเนิดเขาคือทางทวีปออสเตรเลีย
อื
ออสเตรเลีย
ครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะไปสั่งมาจากทางยุโรปเพราะว่าเขาเป็นสามารถเพาะพันธุ์แล้วขยายพันธุ์ไปทั่วโลกได้
มค่ะ อ
อ๋อ
ครับแต่ปัจจุบันนี้ก็คงไม่ต้องสั่งแล้วเพราะ
ืมค่ะ
อ
ว่าที่นี่ก็เป็นฟาร์มืแรกๆของ
ม
อืม
ประเทศที่
ไม่ธรรมดา
พัฒนาแล้วก็ผลิตผลผลิตเกิดขึ้นเออถ้าหงส์มาจากเมืองหนาวเนี่ยจะ
ใช่ค่ะ
อ่าเมืองหนาวเมืองหนาว
มีข้อเสียก็คือเขาจะไม่มีความสมบูรณ์สู้กับหงส์ที่เกิดที่ใน
เฮ้ย
อ๋อ
ประเทศไทยไม่ได้
นี่คือเข้าใจว่าหงส์เมืองหนาวจะแข็งแรงกว่า
อ๋อ
อ่าเขาคือต้นกำเนิดเขาเป็นหงส์เมืองร้อน
แบบตลอดเลยนะ อ๋อ
ถูกไหมครับเสร็จแล้วเขาก็ไปพัฒนาที่เมืองหนาวแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราพัฒนาที่เมืองร้อนเองเลย
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวช่วงชิงกลับ
อ๋
อ่าช่วง
มาค่ะ
อช่วยชิงกลับ
ชิงกลับมา
อ๋
มา
เราก็เลยมีผลผลิตที่โอเคกว่าหลังหลังจากที่
อ
ครับ
ทดลองสั่งมาจากเมืองนอกแล้ว สู้ของเราไม่ได้เราก็เลยแบบไม่สั่งแล้ว
อ๋อทำของเราเอง
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่ครับ
เลย
แล้วหงส์ทั้งหมดที่มีอยู่ในฟาร์มของพี่ธานีตอนนี้มีกี่ประเภทคะ
มีใหญ่ๆเลยคือสามประเภทนะครับก็คือประเภทที่หนึ่งก็คือหงส์ดำ
สามประเภทครับ
ค่ะ
อีกประเภทหนึ่งก็คือหงส์ขาว
หงส์ข
หงขา
หงส์ขาว ค
า
ว
รับซึ่งถิ่น
ขาว
วอย่าเปรียบเปรยค่ะหยุด
<laughs> ซึ่งถิ่นกำเนิดเขาคือทางยุโรปนะครับ
อ่ายุโรป
ยุโรป
อีกประเภทหนึ่งซึ่งราคาสูงหน่อยก็คือหงส์ขาวคอดำ
ยุโรป อ๋อ
หง
เฮ้ย
หงส์ขาวคอดำ
ขาวคอดำอืม
คือตัว
เป็นการผสมกันปะ
ไม่ไม่ใช่ครับเป็นสายพันธุ์ของเขาซึ่งถิ่นกำเนิดเขาอยู่ทาง
คือ origi เป็นอย่างนี้เลย
ใช่ครับถิ่นกำเนิดเขาทางอเมริกาใต้
อ๋
อ๋ออยู่อเมริกาใต
ค้รับมีลักษณะพิเศษคือตัวขาว
อค่ะ
ตัวขาว
ตัวแต่ตั้งแต่คอดำมาเชียว
พี่แอบทาหรือเปล่าจับมานั่ง
อ๋อ
นี่หรือเปล่า
<laughs> ไม่ใช่ครับเพราะเพราะอย่างนั้นเนี่ยคงเขาคงมีชีวิตรอดอยู่ไม่ได้เป็นสายพันธุ์ของเขาเอง
อ๋อ อ๋ออ๋อผู้สายพันธุ์ของเขา
เป็นสายพันธุ์ของเขาเลย
ครับซึ่งเป็นอ่า มีน้อยแล้วก็สามารถที่จะเพาะพันธุ์ได้แล้วที่นี่
อื
นะครับ
อืม
มในส่วนของสัตว์เศรษฐกิจพวกนี้เนี่ยคือคนที่จะซื้อหรือว่าเราจัดจำหน่ายออกไปเนี่ยเขาเอาไปทำอะไร
ครับ เอ่อบางคนถามว่าเอาไปทานได้ไหมบะ
เออเออเออ
ก็ทานได้นะครับแต่
อุ๊ยตายแล้วทานหงส์
เนื้อหงส์เหรอ
ครับก็ก็ทานได้คือถ้าเกิดมีตังค์ซื้ออะนะฮะ
ค่ะ
อือฮะ
อ่าคู่ละแสนกว่าบาทก็
โอ้โหจบ
คู่ละแสนกว่าบาท
ครับ
คู่ละแสนเลยพี่
ส่วนใหญ่เขาก็เอาไปปล่อยตามสถานที่ที่สวยนะครับเช่นว่าอ่า
สมมติเปิดร้านอาหาร
สนามกอล์ฟร้านอาหารที่มีสระน้ำใหญ่ๆนะครับพวกรีสอร์ทอ่าบางคนบางความเชื่อของชาวจีนก็จะ
อ๋อ
อ๋อ
ถือว่าเป็นสัตว์สูง
อ๋อ
ฮะใช่ไหมครับแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ
ชนชั้นสูง
ก็ประมาณว่า เออมาอยู่ในบ่อแล้วสง่างามสวยเท่เก๋ smart อะไรประมาณนั้น
อ๋
ใช่ค่ะ
อ่า
อ
ไปส่งแต่ละบ้านเนี่ยบ้านใหญ่โตนั้นเลย
บ้าน
บ้านใหญ่โตไปค่ะเดี๋ยวคุณพี่
เดี๋ยวให้คุณพี่ธานีพาไปชมเลยดีกว่าค่ะ
พาไปดูเลยค่ะ
ได้ครับ
ใช่
เชิญค่ะ
ได้ครับ เดินระวังนิดนึงนะครับคือหงส์เนี่ยเขาจะต้องเลี้ยงอยู่ในน้ำด้วยนะครับแล้วก็จะต้องมีชายที่เขาเดินขึ้นมา
อ๋อ
ให้มาพัก
ด้วย
ค่ะ
ครับ
พอมาเจออย่างนี้เราคิดถึงพี่แต่งแต่งเนาะ
ตาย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  ทำไมอ่ะ
ถ้านางมาด้วยนางต้องคาบเป็ดสักตัวลงไปกินในน้ำแล้วอะ
อันนี้เนี่ยเราจะเลี้ยงเป็นอ่าล็อกล็อกล็อกใครก็ล็อกมันเพราะว่า
อ๋อ ล็อกหนึ่งอยู่กี่ตัวคะ
สองตัวครับ
สองตัว
เอ่อตัวผู้กับตัวเมียพอเวลาอายุประมาณสองปีนะครับเขาก็จะสร้างเรือนหอนี่นะฮะเขาอยากจะลงน้ำ
โอ๊ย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 
โอ้ยสวัสดีค่ะ
หนูตกไปนะลูก โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย้
โอ้โอ้โอ้โอ ยโอ้ยเดี๋ยวดีๆเออเออลื่นลื่น
โอ๊ยเอาลงน้ำไปเลยค่ะ
ตาย
อย่างนี้แหละฮะ
หงส์เนี่ยมันมีอุปนิสัยเฉพาะตัวยังไงบ้างอะคะ
ครับ คือหนึ่งเขาจะมีนิสัยพิเศษก็คือพอเวลาจับคู่แล้วเนี่ยเขาจะเป็นคู่ผัวเดียวเมียเดียว
เอ้ยเหมือนนกเงือกเลยอะค่ะใช่
อ๋อ เออเออ
ครับใช่
ไหมคะ
เออเออ
เสร็จแล้วพอเวลาเขาไข่เนี่ยเขาก็จะมีความพิเศษอีกก็คือจะมีตัวผู้ไปช่วยฟักไข่ตัวเมียก็จะฟักกลางคืนตัวผู้จะฟักกลางวัน
อืม
โอ้ตายแล้ว
โอ้ยสลับกัน
ครับซึ่งปกติพวกไก่พวกเป็ดเนี่ยเขาจะให้เป็นหน้าที่ของตัวเมียอย่างเดียว
ตัวเมียใช่ใช่ใช่โอ้โหอบอุ่นมากเป็น
อ๋อ
ในยุคที่
ผู้ชายอบอุ่น
อ๋อตรงนี้เนี่ยเราเอ่อเป็นรังหงส์ที่แม่พ่อหงส์กำลังฟักไข่อยู่
วัตถุ
อ๋อนี่พ่อเขา
ครับอันนี้เป็นพ่อพ่อหงส์จะฟักตอนวันที่จริงแล้วเขาจะนอนฟักทับบนไข่แบบเบาๆนะเขาจะได้ความอบอุ่น
เขาบอก
เสร็จแล้วตอนนี้เนี่ยมีคนมาดูมีอะไรแปลกปลอมเขาจะยืนคุมเชิงไว้
โอ
อ่าเพื่อที่จะพอเวลาใครเข้ามาปั๊บจะตีแล้วก็จิก
อ๋อ จู่โจมได้ทัน
เต็มที่เลย
ลอง
ทำไม หงส์ขาวคอดำถึงมีราคาสูงคะ
ครับเพราะว่าเป็นหงส์ที่มีจำนวนน้อยในประเทศไทย
อืม
อืม
นะครับแล้วก็
หายาก
หายากเพาะพันธุ์ก็ยากหน่อยครับตอนนี้เนี่ย
อืม อืม
เชื่อได้ว่ามีไม่เยอะในประเทศไทยครับราคาก็สูงเพราะว่าตามต้นทุนที่สูงด้วย
อืม อืม
อ่าแล้วก็การเสียหายด้วย
อ๋
เป็นแสนเลยเนาะ
ครับ
อ
ตอนนี้เนี่ยเรามาดูลักษณะใกล้ๆของหงส์ขาวคอดำเนี่ยหน้าเขาจะมีแบบคล้ายๆหน้ากากสวมชุดแล้วก็ใส่หน้ากากเท่ไปอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ
อ๋อ เหมือนเวลาเขาจะไปปล้นเซเว่นอ่ะนะเขาก็จะสวม
อุ้ย นางดูเป็นผู้ดีมากๆค่ะการที่จะแบบชูคอระหงแบบไม่ได้แบบโวยวายเหมือนหงดำนะคะนางจะแบบ
ใช่
ใช่ค่ะเมื่อกี้เราไปดูหงส์ดำแบบ หงส์หงส์ขาวเขาได้แบบ
อื
จะจะดูไฮโซกว่าใช่ไหม
ม
ใช่อ่ะ
เขาก็เคยมาเจอกันไหมมามองหน้ากันแบบ
เออมัน
หรือว่าพี่ต่างคนต่างอยู่แยกกันไหม
ส่วนใหญ่ ต่างคนต่างอยู่ฮะเพราะว่าเขาจะไม่ค่อยทะเลาะกันเขาจะไม่ค่อยชอบกันด้วย
เฮ้ยเขาชอบกัน
เขาก็
อ๋อ
ด้วยเหรอ
บางทีเราคิดว่าจะไปสสลับผสม
อ่าอ่าใช่ใช่
มันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยรัก
ไม่ค่อย
เคย
กันนะ
ประสบความสำเร็จ
เคยไหมเคยเอามามาอยู่ด้วย
อืม
มันมันไม่ชอบมันเหยียดสีผิวกัน
กัน
โอ้
อ๋อ
อ๋อว่า
โอ้ยออกมาแล้วค่ะ
มาดูไงเมื่อกี้ใครมาดูใครวะเมื่อ
คุณคะ นาง อืมไม่ทำอะไรค่ะ
กี้ใครฮะ
อ๋อ
ฉันเข้าไปข้างในเลยค่ะ
สวัสด
ไม่ทำอะไรไม่ทำอะไรไม่ทำอะไรว้ายคุณพี่ธานีมาทางนี้ค่ะ
ี ไม่ใช่
อ๋อเชิญเชิญเชิญ
พี่นี่หลบละอ่ะ
เขาอยากจะลงไป
ไปไปไป เดี๋ยวเดี๋ยวสิเดี๋ยวนะคะคุณผู้ชมคะนี่อุ้ยนางนางเรียกกันอยู่นะคะเรียกกันว่าแบบเอ้ย
อ่ะฟ้องฟ้อง
มีฟ้องมีตุ๊ด
มีตุ๊ด มีตุ๊ดสองตัว
ตุ๊ดบุกค่ะตุ๊ดบุก
ตุ๊ดบุก
อันนี้นะคะท่านผู้ชมคือหงส์พันคอสั้นค่ะ
โง่จริงเลยคุณพี่ธานีเชิญ
<laughs>
อันนี้ไม่ใช่หงส์นะครับ
ค่ะ
อ้าว
อ้าว
จะเรียกว่าเป็ดอีกชนิดหนึ่งจะเรียกว่าเป็ดมัลลาดมินิครับเป็ด
เป็ด
เป็ด
มันลาด
บัลลาดเป็ดบัล
มันลาดมินิ
มินิคือมัลลาดมันจะมีพันธุ์ธรรมดาที่ตัวใหญ่ๆนะครับที่
ลาด
อ่า
เขาแบบอยู่ตามป่าตามอะไรแต่พวกนี้จะเป็นตัวแบบตุ๊กตาเล็กๆน่ารักน่ารักกันเขาจะไปปล่อยสวยๆตามสระแล้วก็ตามตามบ้านคนอันนี้เขาจะเชื่องเขาจะว่ายน้ำไปมาใกล้ๆคน
อ๋อ
ใกล้
นี่ครับ
เลี้ยงง่ายฮะเลี้ยงง่ายอันนี้ประมาณเจ็ดเดือนครับ
ขนาดนี้อายุ
นี่ที่พันธุ์เดียวกันปะ
พันธุ์เดียวกันครับ
พันธุ์เดียวกัน
อ้าวทำไมต่างสีต่างลาย
แต่มันจะออกมาคนละสีบางครั้งสีธรรมดาก็คือสีหัวเขียวๆแบบนี้นะครับตัวเมียก็จะเป็นสีลายๆนก
อ่าค่ะอ๋อ
อ๋อ
คล้ายๆกับน้ำตาลน้ำตาล
จริงๆเป็นเป็นที่กำเนิดของสีเขียวหัวเป็ดนะ
ฮะ ใช่เสร็จแล้ว
อ๋อ
อืม
ก็จะแตกออกมาเป็นสีขาวล้วนกับสีลายสีขาวก็คืออีกสีหนึ่งที่เขากลายพันธุ์ออก
เออ
กลายพันธุ์ออกมา
มา
เออแล้วถ้าอย่างนี้น้องมีนอยากได้เป็ดแบบหัวเขียวสักตัวหนึ่งราคามันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
อ๋อ ครับส่วนใหญ่เราจะขายเป็นคู่ครับเพราะว่าไปตัวเดียวแล้วมันจะเหงา
อ๋อ
อ่าครับก็จะ
อ๋อ แล้วถ้าอยากได้ตัวเดียวอ่ะ
ก็ไม่เป็นไรอ่ะก็ซื้อสองตัวแต่เอาไปตัวเดียว
<laughs> อ่ะคู่หนึ่งอ่ะ
เออเอาไปตัว
อ๋อ
อ๋อ
เดียวซื้อจ่ายสองตัว
อ๋อ
แต่สองตัวเป็นตัวเดียวนี่แหละ
นั่นแหละ
อ๋อ
เราฉลาดเราอยากได้ตัวเดียวไง
ถูกต้องค่ะน้องมินรวยค่ะ
เท่าไหร่คะพี่ธานี
ครับก็คู่ละ สองพันห้าร้อย ครับขนาดนี้
คู่ละสองพันห้าอุ้ยถูกถูก
อ๋อสบา
ครับอันนี้ก็คือคนที่แบบอยากเลี้ยงแบบเล่นๆสบายๆไม่ไม่หนักกระเป๋ามาก
ย อืม
ใช
เลี้ยงยากไหม่คะเลี้ยงยากไหม
ก็ให้กินแหนแล้วก็อยู่ในสระนิดหน่อย
แหม อื
อ๋อ
มมีสระให้เขาบ้างอะไรบ้าง
อย่างนี้เวลาโจรเข้าอย่างนี้มันจะไล่ให้ได้ไหมคะหรือว่าต้อง
ไม่ไม่ใช่หมานะคะ อันนี้เป็ดพี่ธานีคะอย่างเลี้ยงอยู่ที่ฟาร์มเนี่ยมีศัตรูอะไรยังไงมารบกวนบ้างไหมคะ
อืม
มีครับสัตว์ที่กิน
อืม
อืม
สัตว์ปีกก็มีพวกงูเหลือมก็มี
อุ้ย
โอ้ยงู
นะครับเขา
อืม
เหลือม
จะมารัดแล้วก็บางทีกินไม่ได้ก็ตายอยู่ตรงนั้น
ว้าย
โอ้ย
ครับ
เคยไหมคะเคย
มีครับมีฮะตัวตัวยาวมากก็มี
อุ้ยเข้ามา
ฮะ
หมายความอืม
เองโดยธรรมชาติ
อ่าไม่ได้ไม่ได้เชิญเข้ามาเลยครับ
เอามา
<laughs>
ใครก็จะเชิญพี่หญิงนุ้ย
แล้วอย่างนี้เราเรามีวิธีป้องกันไหมฮะ
ครับเราก็มีวิธีการป้องกันก็คือเราจะมีตาข่ายเนี่ยตอนตอนนี้เนี่ยจะมีตาข่ายล้อมรอบ
ล้อม
อ่าฮะ
นะฮะ
รอบอาณาบริเวณของเรา
อาณาบริเวณเสร็จแล้วก็จะมีพวกเอ่อ เอ่อตะข่ายไนลอนอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะป้องกันเผื่อเวลาเขาเลื้อยเข้ามาแล้วก็
มันหลุด
พันพันอยู่ตรงนั้นเขาก็เข้ามาไม่ได้เราก็จะเรียกเจ้าหน้าที่มาจับไป
อ๋อ
ขนลุกเป็นคนกลัวงูมาก
ครับตัวใหญ่ๆฮะ
นอกจากงูเหลือมันมีอะไรไหมฮะ
มีอะไรอีกหรือเปล่าเออ
อ่าก็จะมีสุนัขอีกครับ
อ๋
หมา
สุ
อ
สุนัขสุนัขบางตัวที่เขานิสัยไม่ดีเนี่ยเขาจะกระโดดลงไปในน้ำเลยนะแล้วก็ไปไล่จับไล่กวดมันมันมันกัดเล่นครับ
เฮ้ย ใช่นะ มันกัดใช่ไหมเขาอยากเล่น
จนจนหงตายอ่ะเขาก็เสียของอะนะฮะเสร็จแล้วอีก
อ๋อ
อืม
อันนึงก็คือพวกตัวตัวเงินตัวทอง
อ๋
ใช
อ๋
่
อ่าเขาก็เ
อ
อ
ข้ามาปุ๊บปุ๊บโผล่โผล่ตามนู้นตามนี้ก็ทำให้หงส์เนี่ยกลัวได้
กลัวได้
อ่าถ้าเกิดมีโอกาส
นี่นึกว่าเข้ามาแล้วหงนึกว่าอ๋อเพื่อนมาชูคอคล้ายๆกัน
<laughs> ไม่ใช่นะอือฮะแต่จริงๆแล้วศัตรูตัวฉกาจจริงๆแล้วคือพวกเรานั่นเองนะครับคุณจะไม่ใช่ค่ะพี่ธานีแล้วความสุขในการทำฟาร์มหรือทำงานอยู่ที่เนี่ย
ครับ
ใช่
มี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 อะไรบ้างคะ
ครับก็เอ่ออย่างแรกเลยก็คือเราเราได้เลี้ยงสัตว์ที่เอ่อเรารักนะครับเสร็จแล้วเราก็อาจจะมีการพัฒนาหาสิ่งที่แปลกๆเป็นการท้าทาย
อืม อ๋อถ้าไทยเรา
ว่าเราจะสามารถที่จะ
อ
ทำได้ไหม
อื
ืม
เอ่อเราจะมีประสบความสำเร็จในการพัฒนาเพาะพันธุ์ได้ไหม
ม
ครับ
ครับอันนี้ก็ถ้าเกิดเราได้แล้วเราก็สามารถที่จะเผื่อแผ่ให้กับคนที่
อ๋อ
คนอื่นได้
เงียบ
สนใจ
ด้วย
เงียบ บอกให้เงียบเงียบ
<laughs> เงียบเลยเป็น
เงียบ
โอเค
ไง
จริงๆเลย
เงียบจริงแล้วโอเคค่ะต่อเลยค่ะ
ครับก็อาจพอเราเรามีองค์ความรู้แล้วเราก็สามารถที่จะเผื่อแผ่ให้กับคนที่เขาสนใจ
อืม
อ๋ออย่างนี้นี่เองค่ะแล้วก็เป็นวิทยาทานเป็นความรู้ต่อไปสำหรับคนอื่นที่จะมา
ได้อีก
เป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่มีดวงมารเพื่อสังคมใช้ตนเองนะคะ
ศึกษาได้ด้วยใช่แล้ว
<laughs> โอเคฮะ
ทำไมล่ะทำเพื่อเผยแผ่เผยแผ่เนาะ
ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
อ่ะฮะสำหรับวันนี้นะฮะเราต้องขอบคุณพี่ธานีมากๆเลยที่มาให้ข้อมูลอะไรต่างๆนะ
ใช่
ใช่ค่ะขอบคุณที่
เป็นประโยชน์กับ ทุกคน
ใช่ค่ะ
ใช่ขอบคุณที่
นะครับโอเคขอบคุณพี่ธานีนะครับโอกาสหน้า
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ธานีจับหงหงขาวคอดำใส่ใส่
ใส่ให้ด้วยฮะ
เลยนะคะ
อ๋อ
ขอบคุณมากฮะ
จองไว้คู่หนึ่งค่ะคุณผู้ชม
จะจะจ่ายเงินสดหรือว่าจะจ่ายยังไงฮะ
เอ่อ
<laughs> แล้วพูดเรื่อง
มีผ่อนไหมคะอีออน
มีบอ
ปลาช่อนลุยสวนปลาช่อนลุยสวน
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราสยามไบโอเทค ปุ๋ยของเกษตรกรไทย มืออาชีพ โปรแกรมร้อยไหม ยกกระชับ ที่สยามเซเลบคลินิก ซีคอนสแควร์ชั้น สาม
วันนี้เราไปที่ไฮโซมาแล้วที่กินที่พักเราก็ต้องไฮโซด้วยถูก
ครับผม
แน่นอนค่ะแล้ววันนี้เราอยู่กันที่โรงแรม
ไหมคะ
The Grand Wing
The Grand Flowing Convention Hotel Bangkok ค่ะ
Hotel Bangkok ค่ะ
ครับผมใหญ่มาก
ตั้งอยู่ที่บนถนนศรีนครินทร์นั่นเองนะคะ
นครินทร์
ใช่เราจะมาทำอะไรกันที่นี่อะคะ
ครับผม เราจะมานอนกันที่นี่คืนนี้
มามา มามานอนมาพัก
มากินมานอน ครับเต็มที่เลย
นะคะมามาทานทุกอย่างค่ะคุณผู้ชม
ครบหมด
อืมโอ้ยเลิศเลิศเลิศชอบชอบ
ไปค่ะเชิญนี่คือโรงแรมระดับ หรูสุดในกรุงเทพ โอเค
ดีเอาเข้ามาด้วยเอาถอดรองเท้าทำไมคะเจ๊
มัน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 หรูมากอ่ะ
เอาเข้ามาเร็ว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 
ขายหน้าเขาไหมนั่นน่ะ
ใส่ได้ไหมอ่ะ
ตายตายตายคุณพี่คะ
เราต้องถึงขนาดต้องนั่งอย่างนี้
ไม่ไม่ ดูอลังการมากอ่ะ
ไปนั่งตรงนั้นได้ไงเดี๋ยวเก้าอี้
อันนี้ไม่ได้
อย่าจับอย่าจับอย่าจับ
คนเลอะ
โอ้โหใหญ่จริงๆอ่ะ
ไม่ได้อยู่แบบ
มันจะ
สวยมาก
ไฮโซมากอ่ะ
กลับไปอยู่โฮมสเตย์
เสาคุณผู้ชมคะเสานะคะเสาเป็นเสาหินอ่อนแบบว่า ตายแล้วแค่เสานี้ก็คงปาเข้าไปเหยียบสิบล้านแล้วค่ะคุณผู้ชม
โอ้ย
ไปดูห้องพักกันเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมไป โอ้ย
ตาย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 
สวยมากอ่ะ
อุ้ยนู่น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 
ดูตรงนี้เป็นห้อง มีเตียงนอนครบเลยอ่ะสามเตียง
ไหนไหน
ตายแล้วเห็นวิวของกรุงเทพหมดเลยอ่ะที่นอนของเราเนี่ยมีสามคนเธอตัวสั้นเธอก็ไปนอนอันนู้นฉันก็นอนอันนี้
พี่นุ้ยพี่นุ้ย
พี่หนุ่ย
เก่งว่ามีอะไรสักอย่างตรงนั้น
นี่มัน
ว้าย ว้ายเป็นพรมที่แบบ วิจิตรอลังการมากเลยอ่ะ
คลานคลานคลาน
ไปทางไหนดีอ่ะว้ายกระจกว้ายห้องน้ำว้ายห้องน้ำใสมาก
เดี๋ยวทำ ว้ายอุ้ยอุ้ยนี่รถน้องมีนนะ ถ้าน้องมีนได้อยู่ที่นี่น้องมีนจะอาบน้ำตรงนี้นะแล้วพี่สองคนก็นั่งน้องนั่งดูตรงนี้นะ
น้องนุ่น
น้องมีนก็จะแก้ผ้าแล้วก็อาบน้ำ
ไหนน้องมิวเข้าไปน้องมิวเข้าไปดูหน่อย
เธอถามพวกฉันไหมว่าฉันอยากดูเธออาบน้ำปะอุ้ยดูพื้นพื้นห้องน้ำสะอาดมากมีนอุ้ยน้อง
ฉันอยากดู
ซึ่ง
มีน
รู้ไหม
confirm ว่าสะอาดกว่าจานข้าวที่บ้านน้องมีนชัวร์
ทำยังไงทำยังไงจะรู้ได้ไงว่ามันสะอาดจริง
อุ้ยสะอาดมาก
แบบมันไม่รู้แบบมันไม่รู้อย่างนี้
ยังไง ยังไง
ชักโครกชักโครกวิจิตรอลังการมากค่ะคุณผู้ชม
นี่ชักโครกเหรอคะเขาบอก
มันสะอาดจริง
เขาบอกว่าเนี่ยล้างแบบวิธีเดียวกับพื้นเลย
วิธีเดียวลองดูลองดู
สะอาดไหมคะน้องมีน
เออ
หอมปะ
เข้าไปเลยดมในโอ่งอ่ะดมในอ่างอ่ะ
โอ้ยหอม อุ้ยหอม
ดูหอมไหมหอมไหมหอมไหม
โอ้ยน้องมีนเตียงเนี่ยนะพี่จะบอกว่า มันเป็นเตียงของพี่มีโซฟา มีโต๊ะทำงานนะเดี๋ยวนะ
เออ
มีมีอีกประตูนึงอะ
เฮ้ย โอ้
โอ้พระเจ้า
ว้า วมีอีกห้องนึงอ่ะ
ตายแล้วจริงๆห้องนี้ฟังก์ชันก็เหมือนห้องนู้นเลยค่ะคุณผู้ชมแต่ว่ามีเตียงแยกเป็น
ใช
สอ่งเตียงนะคะก็เหมาะสำหรับครอบครัวนะคะที่จะสามารถเออคุณพ่อคุณแม่นอนห้องนู้นมีห้องโถงกลางแล้วก็มี
อ่า
อีกสองเตียงสำหรับเจ้าตัวเล็กเงี้ย
ดีมากเลยอ่ะ
โอ้ย
สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่สนใจที่อยากจะมาพักแบบนี้
ใช
ใช
ค่รับเข้าไปหาดูได้ที่
่
ดับเบิลยู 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 ครับ แกรนด์ โฟร์ วิงส์ ดอท คอม ครับ
อ่าใช่ค่ะ
นั่นแหละค่ะคุณก็จะได้รับทราบข้อมูลของโรงแรมนี้อย่าง
นะ ครับตามราคาที่พักอะไรต่างๆ
ชัดเจนและครบถ้วนหรือว่าโทรมาตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอตรงนี้นะคะ
ครับ ตุ๊ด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 ตรงนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะถ้าเกิดว่า
สอบถามได้รายละเอียดต่างๆนานา
ว่าก็ว่าเหอะ
ฮะ
ทำไม
หิวแล้วว่า
เออวันนี้เราจะได้ทานอาหารไหมนี่นะครับที่ห้อง
ข้างล่างนี่เห็นบอกว่ามีห้องอาหารญี่ปุ่นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
เฮ้ยคือแบบข้างบนนี่ขนาดห้องพักคือหรูหรามากแล้วคือแบบข้างล่างเนี่ยไม่กล้าไปกินนะ
ครับเดี๋ยวพี่พาไปดู ใช่ฮะ ก็อยู่ข้างบนไม่ต้องลงเดี๋ยวพี่ลงไปเอง
เอ้ยไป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 หิวหิวมาก
คุณผู้ชมคะเพื่อให้เหมาะสมกับชีวิตอันไฮโซ
งั้น ครับ ไฮโซวันนี้
ใช่ค่ะหรูมีระดับ
แล้วก็เหมาะสมกับหน้าตาของเรา
อย่าเรียกว่าเราเลยค่ะหน้าตาของหนูค่ะ
ซึ่ง
อืมตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าห้องอาหารตัน
<laughs>
ปันโจ
โจซูชิบาร์ค่ะ
ซูชิบาร์ค่ะ
เป็นห้องอาหารญี่ปุ่นที่โรงแรม The Grand Four Wings Convention Hotel Bangkok ที่นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่า
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ที่ร้านอาหารญี่ปุ่นตันโจซูชิบาร์เนี่ยนะฮะนอกจากร้านอาหารจะตกแต่งสวยงามได้บรรยากาศญี่ปุ่นแท้ๆแล้ว ในเรื่องของวัตถุดิบเนี่ยนะฮะเขาใช้วัตถุดิบทั้งหมดจากประเทศญี่ปุ่นเลยทีเดียว เรียกได้ว่ายกครัวกันมาเลย โดยมีเชฟทำให้รับประทานกันสดๆไปด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเชฟรูปหล่อของเราแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ชื่อนรงค์กาลเกตครับผม
คุณณรงค์นะคะ
และอาหารที่จะทำให้ดูในวันนี้ก็คืออามาเอบิซูชิหรือซูชิหน้ากุ้งหวาน โดยนำกุ้งหวานมาตัดหัวออก วางบนข้าวปั้น แล้วพันด้วยสาหร่าย จากนั้นนำสาหร่ายสดมาวางที่หัวจาน รวมถึงมีใบโอบะมาช่วยลดความคาว ปรุงแต่งด้วยวาซาบิดอง ขิงดองและหัวไชเท้าดอง สุดท้ายโรยไข่กุ้งไว้ด้านบน ก็ได้ซูชิหน้ากุ้งหวานกันแล้วครับ เมนูต่อมาคือฮอกเกนไงซูชิ หรือซูชิหน้าหอยปีกนกนั่นเอง ที่นี่เขาใช้หอยปีกนกทั้งตัวไปเลยครับนำไปห่อกับข้าวปั้นและสาหร่ายสด ราดด้วยไข่ปลาแซลมอนไว้ด้านบน และเติมวาซาบิดองลงไป สุดท้ายราดซอส spicy เอาไว้เพื่อปรุงรสชาติด้วยครับ แค่นี้ก็ได้ซูชิหน้าหอยปีกนกแสนน่ากินกันแล้วครับ และที่สำคัญครับท่านผู้ชมครับ เทปนี้เราไม่ได้กินให้ดูอย่างเดียวนะครับ ฟังให้ดีนะครับ เราแจก gift voucher ให้มาทานฟรีกันถึงที่นี่เลยจำนวน สอง รางวัล รางวัลละ สอง ท่านด้วยกันครับ แค่นั้นยังไม่พอ โรงแรมเดอะแกรนด์โฟร์วิงคอนเวนชั่นกรุงเทพ ยังใจดีแจกห้องพักแบบ deluxe ให้มาพักพร้อมอาหารเช้าอีกหนึ่งรางวัล เรียกได้ว่าทั้งกินหรู ทั้งอยู่สบายเลยทีเดียว กติกาเพียงท่านเข้าไปกดไลค์ที่แฟนเพจรายการปลาช่อนลุยสวน จากนั้นก็แชร์ภาพกติกาที่หน้าเพจของเรา ก็มีสิทธิ์โชคดีได้กินหรูอยู่สบายกันแล้ว ที่โรงแรมเดอะแกรนด์โฟร์วิงคอนเวนชั่นกรุงเทพ ถนนศรีนครินทร์กันได้เลยครับ ดูรายการจบแล้ว เปิดอินเทอร์เน็ตแล้วเข้าไปใน Facebook กดไลค์รายการปลาช่อนลุยสวนได้เลย อย่าช้านะครับ ของดีมีน้อยสำหรับสัปดาห์นี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
รสชาติแซ่บหลา ย ปลาช่อนลุยไปสบายทั้งนั้น เปรี้ยวเผ็ดเข็ดฟันไม่ว่าที่ไหนระริกระรีกระสิกกระสีทั่วฟ้าเมืองไทย ครบรถหมดไหนปลาช่อนลุยสวน ปลาบูปลาดุกปั๊บปลาปลาช่อนลุยสวนปลาบูปลาดุกปั๊บปลาปลาช่อนลุยสวนปลาบูปลาดุกปั๊บปลาปลาช่อนลุยสวน ปลาช่อนลุยสวน